ยุ 75 ปีวาระ สุดท้ายนี้ จุติจิตไปสถิตสวงสวรรค์ ทิ้งสังขารดับสนิทสถิตไว้ ให้ลูกหลานญาติพี่น้องได้ทำบุญหนุนส่งไป สถิตในสวงสวรรค์สำราญเทินแท่งพินิจเพชรสุวรรณเมรุมาศแม้ปราสาทวงราชผู้ทรงคุณวุฒิได้อัญเจิญไฟจุด กดสวิตช์ไฟสลายล่างไฟปิดจากเทวดามาประจุนเพลิงณบัดนี้
ไปพุ่นมันนั่งไปเหมือน ปิดกล้องพุ่นเนาะ ไฟบุ่มเนาะ
ไหนนะสวิตที่ไหนนะ
ไปนะ
ไหนนะสวิต
จ้าแต่ กดสวิตช์ จ้าสอนให้ก็ ไป
อันเนี่ยน้ำเอ้ยนอนอ เลี้ยวไม่เลี้ยวเหงานะก็ได้คำเดียว
จ้างกด
ไหนนะ มาแล้วเพ่แล้วเนาะ
จัดการมัน
หัวตื่นเลยนั่น
เริ่มมาตื่น
บุ้ม บุ้ม บุ้มเออ
ไปหาเทวดาพ่อเนี่ย
จักกันจักกัน ทางกรรมอ่ะ
ก็
เสียงแหล่เพิ่นฮู้เนาะ เพิ่นฮู้มือเพิ่นเนาะ
ก็ดอกไม้ทุกตองแม่
แต่ว่าเจ้าตองไม่นะ
เข้าใจดีแล้ว หมูตะปูเดือดร้อนแล้ว
เข้าพุ่นเข้า
บ่ติดเตี้ย
ไปเตี้ย
ไฟมันจะเข้าเตี้ย
อันนี้เนาะอย่างนี้เด็กๆนั่นน่ะ
ไม่
ฮะ
นั่นมาไฟต้นเตียน
คนเปลี่ยน
แล้วเขาแล้วอันนี้แล้วเขา
เอาน้ำย่อย
แหม ตียิงไม่พุ่น ลูกปลาฮะเนาะ
เป็นกระควันนะ เสียงกับตรับตับไม่ตีแบบ ยาวเนี่ยนะ
รถอะไร รถอะไรนี่ครับไฟนี่
สี่
ฮะ
4,000
4,000เดี๋ยวว่า500
อยู่บ้านนะ
คืนได้เนาะถ้าเป็นเมื่อคืนในหม้อเนาะ
เขาบอกไปเขา
แล้ว
เข้าเดียวเข้าเดียว
ลงมารถคุณเอง
ตัวแทนเจ้าภาพขอกราบขอบคุณนะครับคุณทิพย์เทพตารองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนกแวนะครับพ่อสมาน
ดีติดอยู่
โลกกับบ้านป่าตั้งปูซา พ่อรองตรงนี้นะครับสมบัติของบ้านป่าแขกสมัคคี
อ๋อพุ่นบนแล้วเดี๋ยวนี้
ได้ให้เกียรติเป็นประธานผู้ทรงประโยชน์ในวันนี้นะครับในนามตัวแทน
แต่นี่มันแล้วเดียว
กราบขอบคุณทุกท่านนะครับ
ไปเดี๋ยวข้าเลย
ยังไงล่ะ
ฮัลโหลเขาละ
ต้นละก็
เขาละ เขาเดียวเขาเดียว
มันบอกหมุนเว่นๆเลยยังตะกอนเลย
เลยมาห้องเนี่ย
เขาละ
ยังอ่ะ
จ้างทด